สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสาธิตการใช้ eyelash curler นะคะ หรือว่าที่ดัดขนตาไฟฟ้านะคะ อันนี้ก็ซื้อมาจากฮ่องกงนะคะ เป็นยี่ห้อ New Eye Curl 2 ตกราคา ตอนนั้นซื้อมา 20 เหรียญ ก็คูณ 5 2 5 เท่าไหร่อะ ประมาณ 20 เหรียญนะคะ ฮ่องกง ถ้าซื้อเมืองไทยก็น่าจะมียี่ห้อ Panasonic ก็มีนะคะ ซื้อได้ตามห้างเซ็นทรัลนะคะ วิธีใช้นะคะก็คือเราจะต้องเปิดฝาก่อนนะแน่นอนนะคะ แล้วเราก็จะต้องเปิดปุ่มออน แล้วก็มันก็จะมีไฟขึ้นมานะคะ การใช้ไฟของมันก็คือจะใช้ถ่านก้อน A เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ นี่แค่นี้เอง แค่ก้อนเดียวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะต้องเปิดทิ้งไว้ให้มันร้อนสักพักหนึ่ง เห็นสังเกตว่าไฟมันจะเปิดขึ้นมานะคะ ระหว่างที่รอให้มันร้อนนะคะ เราก็จะปัดขนตาไปก่อน ซึ่งมาสคาร่าที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ Lashionista ของ Maybelline นะคะ ใช้นานแล้วอาจจะแห้งไปบ้าง แล้วก็ปัดขนตากันไป ปัดขนตาตามชอบใจเลยนะคะ ปัดไปปัด ปัดให้มันขึ้นให้มันหนาๆดำๆนะคะ ไม่เข้าใจทำไมผู้หญิงต้องอ้าปากเวลาปัดมาสคาร่า เคยเห็นไหมคะ ถ้าคุณพยายามปิดปากคุณจะปัดไม่ได้นะคะ แหมปัดไม่ไปอ่ะ มันต้องอ้าปาก อ่ะ อีกข้างยังไม่ทานะคะ ก็จะสังเกตว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้เลยนะคะ นี้เราลองมาใช้ curler หรือว่าที่ดัดขนตากันบ้างนะคะ นี่วิธีการใช้ก็คือเราจะช้อนขึ้นไปนะคะ ช้อนขึ้นไปเลย และไม่ต้องลากนะคะ ช้อนแล้วก็คาไว้อย่างนั้นค่ะ ประมาณ 2-3 วินาทีค่ะ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ สวดมนต์ก็ได้นะคะ คาไว้ค่ะ จะรู้สึกถึงความร้อนนิดๆอุ่นๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทำให้ตาเราไหม้นะคะ พอเรารู้สึกว่ามันงอนงามได้ที่แล้ว เราก็พอจะสังเกตนะคะว่า โตขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ตาจะโตกว่าข้างที่ไม่ได้ดัดนะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งสะดวกมากเลย เวลาเราไปไหนนะคะ พกพาติดตัวไป ไม่ต้องดัด ให้มันหนีบหนังตาให้มันเจ็บนะคะ มันก็จะ ทำให้เรารู้สึกสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็ตาโตเห็นไหมปิ๊งปิ๊ง ตาโตกว่าข้างที่ไม่ได้ทานะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ สวัสดีค่ะ